ปิดท้ายกันที่เกาะขบวนรถไบรท์ไปกับป๋าแหง็มนะครับวันนี้ป๋าแหง็มจะพาไปสุราษฎร์ธานีนะครับไปดูโครงการที่น่าสนใจคือโครงการวางท่อประปาท่อประปาลอดใต้ทะเลเพื่อไปยังเกาะสมุยนะครับไปติดตามกับป๋าแหง็มส่วนผมธีระธัญญานันท์ผลและทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
จากเมื่อวานอยู่จังหวัดสมุทรสงครามไปสุราษฎร์ธานีห้าร้อยหกสิบห้ากิโลนั่งรถยนต์ก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงนั่นแหละครับเสร็จแล้วก็นั่งรถเลยต่อไปอีกสามสิบกิโลไปที่สถานีผลิตน้ำนาทรายครับนายวิชาญนิ่งน้อยผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคชั้นพิเศษสาขาสุราษฎร์ธานีได้อธิบายแผนที่และวงรีที่อยู่ในแผนที่เป็นฉากๆว่านี่เป็นขั้นตอนการผลิตน้ำวงรีแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ววางท่อประปาไปแล้วแปดสิบกิโลเมตรส่วนวงรีที่สองวางท่อไปจอดที่อ่าวท้องโหมดตำบลท่าเนียนอำเภอขนอนระยะทางสามสิบสองกิโลเมตรครับจุดตรงปลายฝั่งบนบกนี่แหละครับที่จะพากับผมและทีมงานไปดูส่วนวงรีที่สามสุดท้ายคือการวางท่อประปาใต้ทะเลโน่นไปโผล่ที่เกาะสมุยระยะทางยี่สิบกิโลเมตรทั้งสามวงรีเนี่ยครับใช้งบประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทประปาส่วนภูมิภาคออกครึ่งกับรัฐบาลออกครึ่งกลางปีนี้ชาวเกาะสมุยมีน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคใช้แน่นอนครับ และผู้จัดการวิชาญก็พาขึ้นมาดูโรงงานผลิตน้ำที่มีกำลังการผลิต สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเป็นโรงผลิตน้ำประปาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับแบ่งน้ำครึ่งหนึ่ง สองพัน คิวให้ใช้ในตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอีก สองพัน คิวส่งไปที่เกาะสมุยครับ เห็นท่อน้ำสีเทาๆนี้ไหมครับนี่เป็นท่อน้ำดิบที่สูบจากแม่น้ำพุมดวงเอามาทำเป็นน้ำประปาที่นี่ส่วนท่อสีฟ้าๆคือท่อน้ำประปาที่ผลิตแล้วส่งไปยังตัวเมืองและเกาะสมุยผู้จัดการวิชาญบอกว่าวางท่อใต้ดินจากโรงผลิตน้ำนาทรายนี้นะครับไปสุดฝั่งที่อ่าวท้องโหมดครับ
สีนู้นก็คือเข้าตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ส่วนสีตรงนี้นะครับ ก็คือเข้า เตรียมจ่อไปที่เกาะสมุยนะฮะนี่ครับแบ่งคนละครึ่งก็คือ สองพัน สองพัน ในแพ็คผลิตนี้ผลิตได้ สี่พัน สี่พัน นะครับอ่า สี่พัน แล้วก็ยังสามารถขยายได้อีก สองพัน ครับ ถ้าขยายได้อีกก็จะเติมเต็มได้อีก
ครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เรามีพื้นที่ทำไมเรากำลังก่อสร้างเยอะประมาณร้อยกว่าไร่
ถามป๋าแหง็มว่าจะไปดูวิธีการวางท่อน้ำประปาใต้ทะเลไหมล่ะห่างจากจุดนี้เนี่ยฮะโรงผลิตเนี่ยร้อยกิโลเมตรเชียวนะครับโอ้ยไกลแท้ท่านผู้จัดการไปครับไปแต่ว่าตอนนี้ขอพักค้างที่สุราษฎร์ธานีสักคืนดูข่าวอื่นๆก่อนนะครับ ช่วงนี้ชี้แนะ ประกาศประกาศประกาศเพิ่งน้ำท่วมไปยกยกตอนนี้น้ำแรงแล้วครับน้ำในคลองอุตภเปาตอนบนวิกฤตที่หมู่หกตำบลพังลามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาน้ำลดลงเรื่อยๆแม้นจะยังไม่กระทบต่อระบบผลิตน้ำประปาที่หาดใหญ่แต่เตือนให้ระวังไว้นะครับ ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่อำเภอระโนดอำเภอสทิงพระและอำเภอกระแสสินนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาตะเวนทั้งสามอำเภอแล้วครับเอาเม็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวจำนวนหกสิบสามตันจากเงินบริจาคโครงการทานน้ำใจซื้อเม็ดพันธุ์ข้าวให้ชาวนามอบให้ชาวนาบนข้าวสมุทรสถิงพระไปปลูกกันทุกคนแล้วครับแม่โลกสีน้ำเงินใบนี้ใบเดียวกันแท้ๆกลับมีความแตกต่างมากมายเหลือเกินครับป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านายปูนปูน